บาทครุฑกลางปี 2525 หลายคนอาจจะไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องของโค้ดลับที่อยู่บนเหรียญ แต่วันนี้นะครับที่แน่ๆนะครับท่านจะได้เห็นนะครับเหรียญ5บาทครุฑกลางปี 2525 มูลค่า 4,000 บาทที่ FC ส่งมาขายจะเป็นยังไงเดี๋ยวนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีครับสวัสดี FC ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านครับผมบุรพัฒน์ศิระเรืองวานิชเจ้าของร้านปาหนันนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาให้ความรู้และให้ทุกท่านนะครับได้เห็นเหรียญ5บาทครุฑอยู่ตรงกลางปี 2525 ที่ FC ส่งมาขายแล้วผมก็จะให้ทุกท่านได้เห็นเกี่ยวกับเรื่องของโค้ดลับที่อยู่บนเหรียญหลายคนไม่รู้นะครับว่าเห็นเป็นเหรียญธรรมดาอย่างนี้นะครับมีโค้ดลับที่ทางกรมธนารักษ์นะครับใส่ไว้ด้วยนะครับและโค้ดลับนี้คือส่วนสำคัญที่ทำให้เหรียญเก่าๆธรรมดานะครับนะอาจจะมีมูลค่าขึ้นมาก็เป็นไปได้นะครับซึ่งวันนี้นะครับผมจะขออ้างหนังสือเล่มนี้ครับนี่คือเหรียญนะกระสาบไทยนะครับเป็นหนังสือเหรียญกระสาบไทยนะครับซึ่งทำออกมาแล้วก็มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเหรียญครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าท่านดูจบอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับแล้วก็มีตรงตามที่ร้านปาหนันรับซื้อก็สามารถติดต่อเข้ามาหาผมตามช่องทางนี้นะครับทาง Facebook ใครถนัดทาง Facebook ก็จัดมาเลยนะ Facebook นะครับ Facebook ปาหนัน นี่นะ Facebook ของเราก็ Facebook ปาหนันนะครับ LINE ก็แอดปาหนัน888นะครับร้านของเราจะเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับสำหรับนะวันนี้นะครับนะใครนะมีนะคำถามอะไรอยากรู้ก็นะสามารถถามกันเข้ามาได้นะครับ
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
ก่อนอื่นนะครับนะผมก็จะนะใช้ข้อมูลเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้ก่อนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญ5บาทซึ่ง5บาทรุ่นนี้นะครับเป็น5บาทครุฑนะครับรูปแบบของครุฑที่เป็นเหรียญหมุนเวียนนั่นเองครับแล้วก็จะมีขนาดใหญ่ๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะไม่พูดเกี่ยวกับเรื่องของพระเศียรที่เล่นกันหลักแสนนะเราจะไม่พูดถึงเรื่องนั้นนะเพราะว่าอย่างบางทีนะอาจจะหายากไปหน่อยซึ่งเราก็คุยมาหลายครั้งแล้วนะฮะ วันนี้เหรียญ5บาท ครุฑกลางปี 2525 นะครับซึ่งนะต้องบอกเลยว่านะก่อนอื่นนะครับนะเหรียญรุ่นนี้ทำออกมา2บล็อกนะครับซึ่งมีอีกบล็อกนึงที่แบบนะผมทำหลายครั้งแล้วอาจจะไม่ต้องคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเหรียญ5บาทครุฑกลางปี 2525 นะคุณเห็นแบบนี้นะคุณเห็นแบบนี้แต่เหรียญรุ่นนี้นะครับก็มีการนำออกมาใช้ถึง5ปี นะเห็นอย่างนี้นะทำออกมาใช้5ปีนะครับซึ่งมีปี 2525 ปี 2526 ปี 2527 ปี 2528 และปี 2529 ครับสำหรับเหรียญนะเหรียญที่ในคู่มือบอกว่าราคาแพงที่สุดคือครุฑปี 2525 ที่เป็นปี 2525 หลายคนอาจจะงงแล้วครุฑปี 2525 ที่ทำออกมาปี 2526 คือจุดที่นะหายากที่สุดครับส่วนปีที่หาง่ายที่สุดคือปี 28 นะปี 28 นั่นเองครับอันนั้นคือหาง่ายเยอะแยะมากมายนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ย <laughs> เริ่มงงแล้วมันคืออะไรนะที่ร้านปาหนันพูดถึงนะครับสำหรับเหรียญ5บาทนั้นนะครับนะได้ทำบล็อกเนี่ยออกมานะครับนะที่ฝั่งด้านครุฑเนี่ยมีออกมาแค่ปีเดียวครับก็จะเห็นเป็นปี 2525 ตามปกติเลยแต่ใครเลยจะรู้ว่าใต้คำว่าบาทหนึ่ง คุณจะเห็นนกวายุพักอยู่ตรงนี้คุณเห็นไหมฮะ ใต้คำว่าบาทหนึ่งเขาจะมีตราสัญลักษณ์นก นี่นะที่อยู่กึ่งกลางระหว่างคำว่าบาทกับประเทศไทย เห็นไหมฮะ มันจะมีโค้ดอยู่ตรงนั้นครับเป็นเลขไทย เลขไทยก็มีปี 2525 ถึงปี 2529 ซึ่ง โค้ดนี้ หลายคนก็เขาก็เล่นกันนะฮะ เขาเล่นกันนะครับเพราะว่าโค้ดที่เป็นปี 2526 นั้น หายากครับ จำนวนที่เอาออกมาใช้เพียงแค่ 100,000 เหรียญเท่านั้นครับ นะ 100,000 เหรียญนะครับแล้วก็อย่างปี 2525 เนี่ยออกมา 500,000 เหรียญปี 2526 เอาออกมา 100,000 เหรียญปี 2527 700,000 เหรียญปี 2528 17 ล้านเหรียญ 17,911,000 เหรียญและปี 2529 เอาออกมานะฮะ 7,200,000 กับอีก 1,000 เหรียญหลายคนอาจจะไม่รู้เห็นไหมหลายคนไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะซึ่งถ้าใครมีกล้องส่องพระนะครับคุณไปดูตรงนกวายุพักตรงนี้ นี่นะครับนะราคาประเมินพูดถึงราคาประเมินเลยนะฮะราคาประเมินเลยตามคู่มือก่อนนะ ปี 2525 ราคา 800 บาทสภาพไม่ผ่านการใช้นะปี 2526 700 บาทไม่ผ่านการใช้ปี 2527 700 บาทไม่ผ่านการใช้ปี 2528 250 บาทสภาพไม่ผ่านการใช้และปี 2529 250 บาทสำหรับสภาพไม่ผ่านการใช้แล้วสภาพที่ผ่านการใช้เล่นกันยังไง สภาพที่ผ่านการใช้เล่นกันยังไงก็คือนะครับนะหนึ่งแล้วก็คือเล่นกันนะเก็งกำไรเป็นเหรียญสะสมอะไรธรรมดาแบบรวมๆเพราะว่านะเหรียญ5บาทปี 2525 ส่วนใหญ่อะคนที่เขาซื้อไปละนะก็บางทีนะเขาก็อาจจะเอาไปทำของขลัง เอาไปทำของขลังนะครับนะเอาไปทำของขลังก็เลยนะก็เลยรุ่นนี้ก็เลยค่อนข้างที่จะมีราคากว่าปี 2520 และปี 2522 เห็นไหมฮะ สำหรับนะวันนี้นะครับนะเหรียญแบบธรรมดาซื้อเหมามาวันนี้ผมจะให้ท่านได้เห็นนะครับว่านะมี FC ท่านหนึ่ง ส่งของมาขายร้านปาหนันนะครับเนี่ยนะครับนะก็มีชิ้นนี้มานะครับอย่างคนที่ส่งมานะครับคือคุณธินากรนะฮะ คุณธินากรส่งมา นี่เดี๋ยวให้ดูนะฮะ คุณธินากรส่งมา5 บาทปี 2525 ครุฑอยู่ตรงกลาง คือตรงนี้ครับ ส่งมาเยอะเลย จำนวนหลายเหรียญเลยฮะ จำนวนหลายเหรียญครับ มูลค่ารวมตรงนี้นะฮะ รวมตรงนี้นะฮะ 4,000 บาท 4,000 บาทเนี่ย 4,000 บาท 4,000 บาทครับ ตกเหรียญหนึ่งปัจจุบันถ้าธรรมดาซื้อเหมามาอย่างนี้นะ ตกเหรียญหนึ่งเนี่ยครับอยู่ราวๆประมาณเหรียญละ20ใช่ไหมตกอยู่เหรียญละ20 บาทเท่าครุฑปี 2517เนี่ยประมาณนี้ครับเท่าครุฑปี 2527 นี่นะก็เราก็ต้องมาคัดสภาพขายตอนซื้อเหมาก็ซื้อเหมามาแหละแต่ตอนขายคือคัดสภาพเน่าๆหรืออะไรก็บางทีก็ขายต่ำกว่าทุนก็มีนะก็อาจจะไปบวกตัวอื่นแล้วก็อาจจะไปดู ความสวยหรือว่าอาจจะไปดูโค้ดเก็บไว้ซึ่งถ้าสภาพผ่านการใช้โค้ดนั้นก็สำคัญนะครับโค้ดนั้นสำคัญยังไงบางคนเขาจะเก็บครบปีสภาพผ่านใช้ครบปีก็ต้องเรียงโค้ดกันเห็นไหมเนี่ยเขาก็จะเล่นกันตรงนี้แล้วก็นอกนั้นก็ยังมีปี 2520 และ 22 ติดมาด้วยใช่ไหมเขามีการคัดด้วย 2520 22 ติดออกมาก็ติดมาด้วยก็หลายร้อยเหรียญเหมือนกันครับติดมาด้วยหลายร้อยเหรียญ เนี่ยฮะเนี่ยตัวอย่าง ถ้ามีอย่างเงี้ยคือบอกแล้วว่าสามารถซื้อได้ ครับเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้จำนวนการผลิตอย่างที่บอกครับโอ้ยมหาศาลนะหลายสิบล้านเหรียญแน่นอนว่าก็คงจะมีตกค้างอยู่ตามบ้านทุกท่านนั่นแหละถามว่าซื้อไหมนี่ไงเราซื้อมาขายไปนะเราซื้อมาขายไปนะครับอ่ะนะอันนี้คือของที่นะครับนะก็เป็นตัวอย่างให้ดูครับใครมีนะตามที่ผมรับซื้อก็ติดต่อตามช่องทางนี้เลย Facebook ปาหนันก็จะมีแอดมินแมปแล้วก็อย่างแอดมินคนอื่นคอยดูแลอยู่นะไลน์ก็มีแอดมินนุชีแอดมินน็อตดูแลอยู่นะไลน์แอดปาหนัน88นะครับส่งภาพมาประเมินราคากันก่อนอย่าส่งมาโดยไม่ตกลงราคาแล้วก็ร้านเราไม่มีเสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะไม่มีการทำใบรับรองใบรับประกันระวังอย่าตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพเดี๋ยวนี้มีมิจฉาชีพแอบอ้างไปเราเยอะมากเลยอยากขายเหรียญต้องคุณมีใบรับรองใบรับประกันหรือยังคุณมีจองคิวหรือยังโอ้โหนะหลายคนก็โดนไปเนี่ยผมเจอวันเนี้ยมาหน้าร้านกันเยอะเลยไม่รู้ไปดูข้อมูลอะไรที่ไหนมาครับก็น่าจะเป็นข้อมูลมิจฉาชีพแหละโผล่มา หน้าร้านปาหนันก็โอ้โหหลายคนเลยไปดูข้อมูลมิจฉาชีพมาแล้วจะขายเราก็มีก็โอนเงินไปแล้วโอนเงินค่านี้ไปแล้วนี่คือเจอเป็นประจำเลยครับคุณไม่ได้ตกลงผมจำไว้เลยคุณแม่งไปตกลงกับนะทางที่ไหนอะไรก็ไม่รู้นะครับนะก็ระวังนะเน้นมากเลยอย่าโลภอย่าตกเป็นเหยื่อมันนะฮะ